ช่อง Auto Road Review แหล่งรวมรีวิวรถจักรยานยนต์ที่คุณไว้ใจได้ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถที่ได้รับความนิยมสูงในไทยและกลับมาในโฉมใหม่ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม กับ 2026 Honda Wave RS Sport Edition สีแดงที่มาพร้อมดีไซน์ดุดันและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกเส้นทาง ตั้งแต่แรกเห็นสีแดงของ Wave RS Sport Edition รุ่นนี้ให้ความรู้สึกสปอร์ตและโดดเด่นบนท้องถนน ชุดแฟริงใหม่ถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบ LED ที่ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ล้อแม็กสีดำด้านเสริมความดุดัน และชุดสติกเกอร์กราฟิกใหม่เพิ่มความเท่ในทุกมุมมอง ด้านเครื่องยนต์มาพร้อมกับขุมพลังขนาด 110 cc ระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ให้การประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 60 กิโลเมตร ลิตรและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการเปลี่ยนเกียร์แบบ 4 จังหวะให้การตอบสนองที่นุ่มนวลในทุกสภาพการขับขี่ เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและทางไกล ช่วงล่างให้ความมั่นคงด้วยโช้คหน้าเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบคู่รองรับน้ำหนักและแรงกระแทกได้ดี เบรกหน้าดิสเบรกและเบรกหลังดรัมเบรกทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ มาถึงเรื่องของราคา Honda Wave RS Sport Edition ปี 2026 รุ่นนี้เปิดราคาประมาณ 47,000 ถึง 50,000 บาท ขึ้นอยู่กับพื้นที่จัดจำหน่ายถือเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพและดีไซน์ที่ได้ เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถใช้งานทุกวันที่มีความสปอร์ตและเชื่อถือได้ในระยะยาว ถ้าคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ผสมผสานระหว่างความประหยัด ความแรงและสไตล์ Honda Wave RS Sport Edition 2026 สีแดงคันนี้คือคำตอบที่ลงตัว